มาเลยพี่น้องเอ้ยอนาคอนดาครับ นี่ครับ ครับดีตอนเช้าครับพี่น้อง สิพามายามเบ็ดโฟมครับเบ็ดขวดพี่น้องเบ็ดขวด ใส่ไว้เหยื่อทากครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเลยครับ หลังแรกเงียบครับพี่น้อง หลังแรกเงียบ หลังสองครับหลังนี้ก็ยังดึง มึงได้พี่น้อง ปลาว่าดึงวะไม่ยัง ดึงกันครับ ก็จะเป็นปลาไหลดอกพี่น้อง โอ้ ปลาครับพี่น้องปลา พี่น้อง หลุดแล้ววะ โอ้ ปลาคอครับ ปลาคอพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยเลยพี่น้อง ใส่สวยเลย โอเคครับไปลุ้นหลังต่อไปครับกันครับหลังนี้ครับ หัวขวด จมครับพี่น้องมีลุ้นครับมีลุ้น ลุ้นน้ำกันครับ หัวขวดจม เด้อพี่น้อง โอ้ย หัวขวดจมต้องเป็นปลาไหลแน่นอนพี่น้อง เสียเวลานะพี่น้องเอ้ย หญ้า ไหลครับ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องผมขอตั้งกล้องกันครับ เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาหญ้าครับติดหญ้า ลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกัน นี่แหละใส่เหยื่อปลาไหลใส่เบ็ดปลาไหลมัน เอาหญ้านี่ครับ ลุ้นน้ำกันเงี้ยวๆครับ โอ้ยไม่เห็นอีหยังเลย มันดูหรือว่าสู ใส่ละโอ้ ยังครับยัง ครับยังอนาคอนดาครับ ใส่สวยเลยครับ ยกเลิก นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยเลยพี่น้องปัดอนาคอนดาครับ เห็นไหมครับนี่สะท้อนแสงนี่ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปร่วมยอดด้วยกันรุ่นต่อไปครับ ดากจมครับพี่น้องหลังนี่ มาลุ้นน้ำกันครับว่าจะมันบ่ ดากจมครับ โอ้ คือหยัง โอ้หลักอีกกันเนาะ พี่น้องเอ้ย มันมาเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาแล้ว นี่พี่น้อง ปาด มาเลยพี่น้องเอ้ยอนาคอนดาครับ นี่ครับ ใครมาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับพี่น้องเบิ่งติละเหลืองไอ้หุยเลย อุ้ยพี่น้องไปลุ้นกันต่อไปครับยังอยู่ ไปเลยครับขวดหายครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับว่าจะหมานบ่ หาขวดก่อน หลุดพี่น้องเอ้ย หลุดครับ หลังนี้หลุดครับพี่น้องขาด โอ้ยปัญหาพิษหลุดเลยวะ เสียดายแฮง ปลาไหลไงพี่น้อง โอเคครับ เบิดแล้ว เดี๋ยวไปรวมยอดกันอยู่บ้าน ไปรวมยอดอยู่บ้านครับ รวมยอดเช้านี่พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง ปลาไหลสอง ปลาค่อตัวหนึ่งครับ ปลาไหลสอง ปลาค่อตัวหนึ่ง มันๆ ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อีสานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปูนำแน่ครับ อีสานนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ